ข้อต่อไปข้อ 4 นะครับ ข้อนี้พูดถึง การทดลองนำก้อนหินใส่ในบีกเกอร์ที่มีน้ำอยู่เต็มข้อใดกล่าวถึงแรงลอยตัวได้ถูกต้องโอเคแรงลอยตัวมีค่าน้อยกว่าน้ำหนักนะครับแรงลอยตัวของก้อนหินที่ชั่งในน้ำโอเคประมาณนี้ นะครับทีนี้ก่อนจะพูดเรื่องนี้เธอจะต้องเข้าใจเรื่องความหนาแน่นก่อน นะครับที่มาของเรื่องความหนาแน่นเนี่ยมันมีเรื่องเล่าอยู่ว่า มีกษัตริย์องค์หนึ่ง กษัตริย์องค์เนี้ยบังเอิญไปเก็บมงกุฎได้มาจากป่าช้า ไม่รู้ใครทิ้งไว้นะครับ แล้วเป็นมงกุฎทองคำ แต่ปัญหาคือกษัตริย์สงสัยว่า มีใครจะบ้าทิ้งทองคำมงกุฎทองคำไว้ป่าช้าจริงหรือเปล่า เขาก็เลยหาทางพิสูจน์ ว่าจะทำยังไงถึงจะทราบว่าอันเนี้ยเป็นมงกุฎทองคำเอาไปหลอมได้ไหม ไม่ได้เสียดายมงกุฎเนาะกว่าจะทำให้มันสวยงาม แล้วถามว่าเขาทำยังไงเขาอาศัยหลักการหนึ่งที่เรียกว่าเขาไปเรียกนักวิทยาศาสตร์มานักวิทยาศาสตร์คนนี้ชื่อว่าอะคิมิดิสเนี่ยเขาก็เลยคิดหาวิธีว่าจะทำยังไงถึงจะ พิสูจน์ได้ว่าตรงนี้ มันเป็นมงกุฎทองคำจริงๆนะครับ อะคิมิดิสเนี่ยมีความรู้อยู่ว่า วัตถุแต่ละชนิดเนี่ยจะมีความหนาแน่นแตกต่างกัน โดยความหนาแน่นที่จะหาได้ที่อะคิมิดิสทราบเนี่ยความหนาแน่นจะหาความหนาแน่นนี่คือ D หาจาก M ส่วน V M คือมวล V คือปริมาตร เขามีความรู้ M เนี่ยหาได้ไง มวลก็ไปชั่งกิโล ง่ายๆเลยรู้เลย ปริมาตรมงกุฎ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ ปริมาตรของมงกุฎจะทราบได้ยังไง ปกติเราจะหาปริมาตรของ ทรงกระบอกเราก็ พื้นที่ฐานคูณสูงใช่ไหม ถ้าอยากทราบ ในส่วนของพวกลูกบาศก์ก็เอากว้างคูณยาวคูณสูงก็จะทราบปริมาตรใช่ไหมแต่ถ้าจะไปหาปริมาตรของมงกุฎที่มันมีลวดลายที่สวยงามแบบสลับซับซ้อนนี่จะหายังไง วัดทีละจุดเหรอ เอาไปหลอมแล้วก็ขึ้นรูปเป็นลูกบาศก์แล้วก็วัดทีละส่วนเหรอ มันก็ไม่ได้ใช่ไหม เขาเลยคิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาพอเขาคิดออกเขาเลยลองขึ้นมายูเรกา มันเลยมีเป็นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ชนิดหนึ่งที่ใช้มาเป็นถึงปัจจุบันที่ชื่อว่าถ้วยยูเรกา นะครับอ่ะถึงจุดนี้เดี๋ยวครูจะวาดถ้วยยูเรกาให้ดูก่อน นะครับไม่รู้จะดูออกไหมยูเรกาภาษากรีกโบราณก็แปลว่า อุทานด้วยความตกใจและยินดีนะครับ ถ้วยยูเรกาเนี่ยจะมีลักษณะประมาณเนี้ย แล้วก็มีท่อออกมา อันนี้เรียกว่าถ้วยยูเรกานะง่ายๆเลยเหมือนบัวรดน้ำบ้านเราดีๆนี่เองนะครับอันนี้ถ้วยยูเรกา แล้วมันเป็นอะไรทีนี้ไอ้ถ้วยยูเรกาเนี่ยเวลาใช้งานทำไงเวลาใช้งานทำแบบนี้ครับเติมน้ำเข้าไป จนมันปริ่มพอดีหรือมันล้นออกมาพอดีเลย พอตอนนี้มีน้ำที่พร้อมจะล้นอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเสร็จปุ๊บหาอะไรไปรอง หาภาชนะบิ๊กเกอร์อันเล็กก็ได้ไปรอง พอไปรองไว้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเอามงกุฎใส่เข้าไปครับ สมมุติว่ามันคือมงกุฎ พอมงกุฎใส่เข้าไปเกิดอะไรขึ้นน้ำครับมันจะล้นออกมา ถูกไหมน้ำที่ล้นออกมาคืออะไรก็คือพื้นที่ของมงกุฎนั่นเอง ถูกต้องไหม เพราะว่ามงกุฎเอาลงไปปุ๊บสิ่งที่ล้นออกมาก็คือปริมาตรนั่นเอง เราก็เลยทราบปริมาตรของมงกุฎ เราก็เลยมาหา D เท่ากับ M ส่วน V ได้ เมื่อเราหา D เท่ากับ M ส่วน V ได้เราก็ทราบอยู่แล้วว่าความหนาแน่นของทองเป็นเท่าไหร่เราเทียบกันถ้าความหนาแน่นมันตรงกันก็แปลว่ามงกุฎนั้นบริสุทธิ์ ไม่มีเหล็กเจือปนแต่ถ้าความหนาแน่นที่หาออกมามันไม่เท่ากับทองก็แปลว่ามงกุฎนั้นโดนชุบแล้ว วิธีการเดียวกับที่ใช้มาถึงปัจจุบันการที่เราจะรู้ว่าทองด้านในสอดไส้หรือไม่สอดไส้หาความหนาแน่นของมันออกมาจะทราบเลย โอเคนะอันนี้คือที่มา ความหนาแน่นก่อนรู้จักความหนาแน่นละทีนี้พอเรามาพูดถึงความหนาแน่นเนี่ยมันจะมี คำที่มาเกี่ยวข้องอยู่ก็คือในที่นี้เขาใช้คำว่าน้ำหนัก น้ำหนักกับแรงลอยตัว แรงลอยตัว ไอตัวน้ำหนักกับแรงลอยตัวเนี่ยมันจะเข้าสู่โจทย์ข้อนี้แหละโดยเมื่อเราเรียนความหนาแน่นเนี่ยมันจะมีอยู่3กรณี คือน้ำหนักกับแรงลอยตัวเนี่ย มีน้ำก่อนสร้างเป็นน้ำขึ้นมาให้ดูก่อน ขีดขีดขีดนี่คือน้ำนะ ทีนี้ถ้าเธอสังเกตดีๆเวลาเราไปดูริมน้ำเนี่ย ไปนั่งจ้องริมน้ำใสสะอาดไหลลินนี่เธอจะเห็นว่าการจมการลอยของวัตถุจะมีอยู่3แบบคร่าวๆ3แบบคร่าวๆยังไงแบบแรกนะ มันจะลอยอยู่เหนือน้ำ เหมือนเธอเพิ่งทิ้งขอนไม้ลงไปในน้ำขอนไม้มันจะลอยอยู่เหนือน้ำเลย ใช่ไหมอันเนี้ย คือน้ำนะมันก็จะลอยอยู่บนผิวน้ำเลยถ้าเกิดลอยอยู่บนผิวน้ำแบบนี้ แรงลอยตัว แรงลอยตัวคือ FB นะครูขออนุญาตใช้คำว่า FB แล้วกันนะครับ FB เนี่ยจะคอยดันขึ้นไปอยู่ตรงเนี้ยคือให้มันลอยใช่ไหมเสร็จปุ๊บมันจะมีอีกแรงหนึ่งคือ W คืออะไร น้ำหนัก น้ำหนักเนี่ยจะคอยกดลงไปด้านล่างถูกไหมเสร็จปุ๊บถ้าเกิดแรงลอยตัวมีค่ามากกว่าน้ำหนัก น้ำหนักนะครับ หรือ W นี่มันก็จะลอยอยู่เหนือน้ำแบบนี้ แรงลอยตัวมีค่ามากกว่าน้ำหนักลอยอยู่เหนือน้ำและอีกอันนึงที่ควรจะเข้าใจเพิ่มก็คือ ความหนาแน่นของน้ำนะครับ density น้ำ นะครับมากกว่าความหนาแน่นของวัตถุ นะครับเหมือนครับถ้าความหนาแน่นน้ำกับความหนาแน่นวัตถุเนี่ยถ้าน้ำมันมากกว่าวัตถุจะลอยตัวอย่างเช่น น้ำมีความหนาแน่นมากกว่าโฟมถามว่าความหนาแน่นของน้ำมีค่าเท่าไหร่ความหนาแน่นของน้ำจะมีค่าเท่ากับ1นะครับ โอเคนะอันนี้ทฤษฎีเบื้องต้นนะเสร็จปุ๊บ อันเนี้ยเธอจะเห็นว่ามันลอยอยู่ริมน้ำ หรือลอยอยู่ตรงผิวน้ำเลยเปรียบเทียบได้กับการที่ เธอทิ้งขอนไม้ไว้นานๆพอเธอทิ้งไว้นานๆน้ำจะเริ่มซึมเข้าไปในขอนไม้ ถูกไหม พอมันเริ่มซึมเข้าไปในขอนไม้ก็คือในขอนไม้ประกอบด้วยน้ำดังนั้นความหนาแน่นมันจะเท่ากันนะครับหรือความหนาแน่นของน้ำ จะเท่ากับความหนาแน่น ของวัตถุ ถ้ามันเท่ากันแบบนี้มันจะลอยที่ปริ่มน้ำหรือถ้าเราจะพิจารณาแรงลอยตัวก็คือแรงลอยตัว มีค่าเท่ากับน้ำหนัก โอเคไหมถ้ามันเท่ากันมันจะลอยปริ่มน้ำแต่ถามว่าถ้ามันจมล่ะ ถ้าวัตถุนั้นจมเกิดอะไรขึ้น แรงลอยตัว แรงลอยตัวเนี่ยคือแรงที่คอยดันขึ้นไปเนี่ยอยู่เนี่ย ไอแรงลอยตัวที่คอยดันขึ้นไปมันจะมีค่าน้อยกว่า น้ำหนัก มันดันไม่ไหวแล้ววัตถุนั้นก็เลยจม ถ้าจากกรณีนี้ก็คือความหนาแน่นของน้ำน้อยกว่าความหนาแน่นของ วัตถุ เช่น ปูนเธอทิ้งไปปุ๊บมันจมเลยใช่ไหมแสดงว่าความหนาแน่นไหนมากกว่ากัน ปูนเหล็กทิ้งไปจมเลยความหนาแน่นไหนมากกว่า เหล็กโฟมทิ้งลงไปปุ๊บมันลอยปรากฏว่าความหนาแน่นของโฟมต้อง น้อยกว่าน้ำหรือน้อยกว่า1โอเคไหมเวลาพิจารณา นะครับเธอต้องเข้าใจความรู้พื้นฐานตรงนี้ความหนาแน่นมีเพียงเท่านี้ นะครับโอเคนะใครไม่ทันค่อยไปดูวิดีโอย้อนหลังนะครับเดี๋ยวครูอัดไว้ให้อยู่ นะครับทีนี้ อันนี้ชัวร์แล้วเนาะเดี๋ยวขอทวนอีกสักรอบนะครับก่อนจะไป กรณีแรกคือลอยเหนือน้ำ ลอยเหนือน้ำนี่คือกรณีที่แรงลอยตัวจะต้องมีค่ามากกว่า ถ้าเกิดลอยปริ่มน้ำหรือลอยบริเวณผิวน้ำเลยแรงลอยตัวมีค่าเท่ากับ โอเคถ้าเกิดว่ามันจมลงไปแรงลอยตัวมีค่า
น้อยกว่าน้ำหนัก
โอเคนะครับเอาให้ชัวร์นะตรงนี้ ทีนี้ นะครับ ลงละใช้หลายอัน ปึ๊บ มันก็เลยมาสู่ข้อนี้นะทีนี้เมื่อเรามีความรู้แล้วก็จะพามาทำตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าทดลองนำก้อนหินใส่ในบีกเกอร์ที่มีน้ำอยู่เต็มข้อใดกล่าวถึงแรงลอยตัวได้ถูกต้อง เอาก้อนหินใส่ในบีกเกอร์ตอนนี้ก้อนหินลอยเหนือน้ำลอยปิ่มน้ำหรือจม ตั้งสตินะตอนนี้ก้อนหินจมแล้วนะ ก้อนหินเนี่ยจมอยู่ในบีกเกอร์ด้านล่างแล้วนะ step ที่เราต้องทราบคือเมื่อก้อนหินจมแรงลอยตัวมีค่า น้อยกว่าน้ำหนัก density นะครับมีค่าน้อยกว่าW นะครับน้อยกว่า W น้อยกว่าน้ำหนัก นะครับ นี่คือความรู้ที่เราต้องมีเสร็จปุ๊บข้อที่หนึ่งเลยบอกว่าแรงลอยตัวจะมีค่าน้อยกว่าน้ำหนักของก้อนหินที่ชั่งในน้ำ ถูกไหม แรงลอยตัวมีค่าน้อยกว่าน้ำหนัก ถูกหรือผิด น่าจะถูกเนาะใช่ไหมไม่มั่นใจไปดูข้อ2แรงลอยตัวมีค่าเท่ากับน้ำหนักของก้อนหินที่จมไปในน้ำมีค่าเท่ากันถูกหรือผิด ผิดแน่นอน แรงลอยตัวมีค่าน้อยกว่าน้ำหนักของก้อนหินที่จมลงไปในน้ำ แรงลอยตัวจะมีค่าน้อยกว่าน้ำหนักของก้อนหินที่จมลงไปในน้ำ ถูกหรือผิด ไม่มั่นใจ แรงลอยตัวมีค่าเท่ากับน้ำหนักของก้อนหินที่ชั่งในอากาศ อันที่เท่ากันนี่ผิดแน่นอนใช่ไหมแต่ปัญหาคือเราจะตอบข้อ1หรือ3ตอบข้อ1ผิดเพราะอะไร ชั่งยังไง ชั่งในไหน คำตอบคือผิดที่ชั่งในน้ำ ทำไมผิดที่ชั่งในน้ำครูถามว่าถ้าเธอชั่งก้อนหินในอากาศเอามาตั้งตรงนี้มาชั่งตรงนี้กับเธอไปชั่งในน้ำ น้ำหนักที่ได้เท่ากันไหม
ไม่
อันไหนได้มาก
ช่างอยู่ข้างนอกนะ
ชั่งข้างนอกจะได้มากกว่าแต่ถ้าไปชั่งในน้ำมันจะมีแรงพยุงคอยดันก้อนหินไว้น้ำหนักมันจะลดลง โอเคไหมครับมันก็เลยผิดข้อที่จะถูกจริงๆและชัวร์มากที่สุดคือข้อที่ 3ก็เลยตอบข้อนี้นะครับ ต่อไปนะ ข้อที่5นะครับผลการทดสอบเรื่องแรงลอยตัวในข้อใดน่าเชื่อถือมากสุด ข้อที่1นำดินน้ำมันใส่ลงในอ่างน้ำปรากฏว่าดินน้ำมันลอยปริ่มน้ำ ความเข้าใจของเธอเธอต้องเข้าใจนะว่าตอนนี้ดินน้ำมันลอยปริ่มน้ำแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นเมื่อมันลอยปริ่มน้ำแสดงว่าแรงลอยตัวมีค่าเท่ากับน้ำหนักของน้ำที่ถูกแทนที่ ถูกไหม ถูกไงถ้าลอยปริ่มน้ำก็คือแรงลอยตัวเนี่ยนะครับหรือ FB เนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ W ถูกต้องไหมก็คือที่เขาเขียนไว้ เช็คให้ชัวร์ข้อที่2นำก้อนหินใส่ลงในอ่างน้ำปรากฏว่าก้อนหินจม ก้อนหินจมนะตอนนี้ แรงลอยตัวมีค่าเท่ากับน้ำหนัก ผิดตรงเนี่ยไงเท่ากับ นำแผ่นโฟมใส่ลงในอ่างน้ำปรากฏว่าแผ่นโฟมลอยน้ำแสดงว่าแรงลอยตัวมีค่ามากกว่าน้ำหนักของแผ่นโฟมที่ชั่งในอากาศผิดตรงนี้ ข้อ4ไม่มีข้อสรุปถูกต้องไม่ถูกนะครับมันมีข้อถูกอยู่คือข้อ1นะตามที่ครูได้อธิบายไป โอเค นะครับ